สวัสดีนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขอแคปหน้าจอทำให้เป็นปกคลิปก่อนนะครับ นี่แคปหน้าจอไปทำปกคลิปก่อนนะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะเล่นDesert นะทุกคน เอ้ยหน้าจอเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับทุกคน เฮ้ยหน้าจอแตก ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยทุกคนครับเริ่มมืดแล้วครับไปเถอะเสียเวลามานานแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะครับทุกคน สอน การเล่น วิธีการเล่นก็คือไม่ยากนะครับ ถ้าเราจะวิ่งเงี้ยนะให้เราถือปืนพก แต่ถ้าเราแบบว่าจะยิงก็ นี่ไง เป็นไง เป็นไงครับทุกคน เป็นไง 400 400เลยไหมล่ะ <laughs> อย่างชอบเลยทุกคน อุ๊ย โอ้โห โอ้ ก็คือยิงและสับนะครับ ช็อตเท่มากเลยตะเกีย อุ้ย ไม่โดนหัว เมื่อกี้โดนหัวแล้วสวยมวยสุดๆไปเลยนะครับทุกคน โอ้ย เอาใหม่ครับทุกคน ตะกี้มันฟุกหรือเปล่านะครับ ตะกี้มันฟุกเอาเปล่าอะครับตะกี้มันฟุกเอาเปล่าอะ ตะกี้มันฟุกเอาเปล่านะครับทุกคน ไม่มันก็แค่ฟุกเฉยๆนะครับ มันก็แค่ฟุกเฉยๆนะครับทุกคน ก็นะครับ มันก็แค่แบบว่านะครับ ก็ดิเซอร์ก็จะไม่ค่อย โหดเท่าไหร่หรอก ประเด็นว่าเสียงมันดังเกินไป ใช่ครับทุกคน โอ้ยนอ ตะกี้ฟุกหรือเปล่านะครับทุกคนฟุกหรือเปล่านะครับฟุกหรือเปล่านะครับ ฟุกหรือเปล่านะครับ ฟุกหรือเปล่าโอ้โห มันมีแต่ลูกศรครับทุกคนก็วิธีก็คือยิงสับนะครับ ไม่ยากเลยหรอกครับ โป้งอย่างเงี้ยนะครับยิงสับและนั่งนะครับทุกคน มันจะโกงอยู่แบบหนึ่งนะครับอุ๊ย ยังไม่ทันจะได้ยืนเลยทุกคน เขาเรียกว่าล้มทั้งยืนนะครับโอ้ย เจ็บเจ็บ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย400นะ400นะ400นะทำได้นะ เฮ้ย ทุกคนครับ โป้ง โป้ง โอ้ย MP นะ MP นะ ก็นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปให้ดูสเต็ปกันเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะผมจะสเต็ป2เข้ามา ด้วยนะครับทุกคน เฮ้ย ไอวอลไม่มีนะ ป้ง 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 ก็นะครับทุกคนก็วิธีก็คือนะครับก็ อย่างนี้นะครับ หัวทิ่มเลยครับทุกคน บอกเลยว่าเจ็บหนักแต่ไม่ตายนะครับ
ลาน้องจ๋า น้องจ๋า ยกให้ปานนี้
ก็นับวิธีนะทุกคน ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือให้หาเวลาเราจะวิ่งหนีศัตรูนะครับ ให้ถือเป็นปืนนะไม่ว่าจะเป็นปืนอะไร ถ้ายิ่งเราเอา skill ลูกซองมากับ skill เวลาโดนเลือดลดอย่างเงี้ยมันจะวิ่งไวนะครับ อันนั้นมันจะดีที่สุดนะครับ เอา skill นั้นมา แต่ว่าผมไม่ได้เอามาไง อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถือลูกควงซองซิ่งนั่นเองครับ อุ๊ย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 เจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บนะ
ให้ทำการบ้านก็ไม่ทำ
ก็นะครับ การสอนนะครับ วิธีการสอนนะครับถามว่าผมเอารูปหน้าปกมาทำอะไรนะครับ เอามาปิดคลิปนะครับทุกคน ก็ การสอนนะครับทุกคน ไม่ว่าจะคุณจะเล่นอะไรก็ตามนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ คุณต้องมีมีดกระทะ หรืออะไรสักอย่างที่มันสามารถทำให้คุณจุกได้เร็วที่สุดนะครับ ที่คุณคิดว่าจุกได้เร็วที่สุดผมแนะนำว่าให้เป็นมีด เอ้ยไอ้นี่ แต่ว่าสำหรับแต่ถ้าคนที่ได้ปืนพกนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้มีด เพราะเราจะให้กันกระสุนในจังหวะที่เราวิ่งนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับ ก็สอนสั้นๆ แต่ได้ใจความนะครับ ก็คือว่าผมนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะทำคลิปนานๆ เพราะว่ามันค่อนข้างแบบว่าผมก็ต้องมีงานรับผิดชอบด้วยนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน ไปนาทีละ สวัสดีครับ